เด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูยังอีกแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยหนูน้อยตาวิเศษกันนะคะเด็กๆ เมื่อวานเด็กๆก็ได้เรียนรู้การกำจัดขยะที่ถูกวิธีกันไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูยังจะพาเด็กๆมารู้จักประโยชน์และโทษของขยะกันนะคะ วันนี้นะคะครูยังมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วย พร้อมหรือยังคะเด็กๆ มีแมลงตัวหนึ่ง บินมาเกาะจมูกกระต่าย มันจึงปัด มันจึงปัด แล้วแมลงก็บินหนีไป ค่ะเด็กๆคะเด็กๆก็ได้ฟังเพลงกันไปแล้วนะคะ คราวนี้คุณครูยังจะพาเด็กๆไปรู้จักประโยชน์และโทษของขยะกันนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะเด็กๆ
ศัพท์ภาษาอังกฤษวันละคำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอนำเสนอคำว่า
Reuse reuse แปลว่าใช้ซ้ำนะคะ ไปสะกดพร้อมๆกันเลย R E U S E reuse แปลว่าใช้ซ้ำนะคะ ไปสะกดพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่ง R E U S E reuse แปลว่าใช้ซ้ำนะคะ โอ้โห เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ
ต่อไปนะคะ เราไปเรียนรู้กันในเรื่องประโยชน์และโทษของขยะกันเลยดีกว่านะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ประโยชน์นะคะของขยะจะมีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ เราไปดูกันที่ขวดแก้วนะคะ ขวดพลาสติก หรือว่าจะเป็นกระดาษลังนะคะ สามารถนำไปขายเพื่อแลกเงินได้ โอ้โห ใครมีอยู่ที่บ้านเนี่ย รีบเก็บไปขายกันเลยนะคะนอกจากจะนำไปขายได้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถนำมาประดิษฐ์นะคะ เป็นของใช้ต่างๆ ทำเป็นแจกันนะคะ กระถางต้นไม้ เป็นที่ใส่เทียนนะคะ เป็นที่อาหารให้แมว แล้วก็มีที่ใส่ถังขยะ โอ้โห เยอะแยะมากมายเลย เด็กๆก็น่าจะเคยได้ลองทำกันบ้างแล้วนะคะ และประโยชน์อย่างต่อไปนะคะ ก็สามารถนำเอาเศษขยะนะคะ จำพวกเศษอาหารทั่วไปนะคะ มาหมักเป็นปุ๋ยชีวภาพแล้วนำปุ๋ยชีวภาพที่เราทำขึ้นมานะคะ ไปใส่ในต้นไม้นะคะ หรือว่าเป็นพืชผักสวนครัวได้เลย แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ทานผักที่ปลอดสารพิษนะคะ ไม่เป็นอันตรายกับร่างกายด้วย ต่อไปนะคะ เราไปดูกันที่โทษของขยะนะคะ โอ้โห เมื่อมีขยะเยอะแยะมากมายขนาดนี้ จะเกิดอะไรขึ้นคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็อาจจะทำให้เป็นพาหะของการนำเชื้อโรคได้นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าขยะในนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ อาจจะมีเชื้อโรคนะคะ ที่ติดมากับขยะด้วยก็ได้ ยิ่งเป็นช่วงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครไปตรวจโควิดนะคะ ตรวจด้วยตัวเองขึ้นมาแล้วผลปรากฏว่าติดโควิด และนำเอาที่ตรวจโควิดเนี่ยไปลงในถังขยะนะคะ คนที่มาเก็บขยะไปนะคะ เมื่อจับเมื่อสัมผัสไปแล้วนะคะ ก็อาจจะติดโควิดไปด้วยนะคะ
เด็กๆคะเด็กๆก็ได้รู้จักประโยชน์และโทษของขยะกันแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานของคุณครูด้วยนะคะ แล้วการอย่าตกนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆค่ะ